มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารปลาแบบลดต้นทุนครับพี่น้องผู้ใดที่เลี้ยงปลานะครับเบิ่งคลิปนี้จบก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันเพราะว่ามันสามารถลดต้นทุนเฮาได้หลายอุปกรณ์มีหยังแน่ครับผมมาเบิ่งครับ อันแรกก็คือฟางครับผมเอาก็ฟางครับ ถ้าเฮ็ดถ้าผู้ใดมีบ่อที่ขอบตื้นๆนะครับ มันจะทำง่ายกว่าแต่ของผมนี่บ่อขอบมันลึกนะครับ เราก็วางอย่างนี้นะครับ นี่วางฟางลงไป ขั้นตอนต่อไป เอาก็เอาลำครับผม ลำเทนิดหน่อย แล้วก็ขี้วัวครับผม ขี้วัวก็นิดหน่อยนะครับ อืมไม่ต้องเยอะครับผม หลังจากนั้นก็ใช้ อี เอ็ม นะครับเนาะ อี เอ็ม ผสมน้ำลดนะครับ หนึ่ง รดบ่ต้องหลายครับผมเราต้องการให้ อี เอ็ม มาช่วยย่อยเนี่ยครับพวก พวกลำพวกหญ้าเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมเท่ากับเฮ็ดคือเก่าครับผม เดิมสักสองสามชั้นนะครับ แค่นี้ครับผมก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผม ที่นี่เท่ากับปล่อยไว้จังสี่ครับผมพวกจุลินทรีย์มันก็จะย่อยมูลวัวเนี่ยนะครับเนาะที่นี่มันก็จะพวกปลามันก็จะค่อยต่อกินเรื่อยๆแหละครับผมเอาบ่ต้องมาหายอาหารมันก็ได้นะครับแบบนี้ก็คือช่วยลดต้นทุนได้เยอะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงสมคิดด้วยนะครับ